ฮัลโหลฮัลเลเจอแบบปลาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องขาสบายดีพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้วันนี้เจแบบไปช้อปปิ้งได้อีหอยทรายมาสองถุงค่ะพี่น้องก็เลยสิมาต้มแกะเปลือกเอาตัวหอยเน้นๆผัดหอยโหระพาใส่กับพริกเผาแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเบิ่งวัตถุดิบกันเนาะเฮ็ดง่ายๆเด้อก่อนอื่นเจแบบก็ตำบักพริกใส่กันกับกระเทียมก่อนเอาขึ้นไปเจียวให้มันหอมหุยหุยหอมหุยหุยแล้วหอยก็ใส่อีหอย อีหอยนี่แกะแล้วหอมก็มาล้างทำความสะอาดดีๆเนาะเทบึ้มลงไปในกระทะค่ะพี่น้องผัดผัดคนๆซาวๆโคเลโคเลจากน้อยแล้วค่อยมาปรุงเนาะใส่ผงนัวจากน้อยรสดีจากน้อยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ซอสหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวแล้วก็เน้นๆจากน้อยก็คือปักพริกเผาเนาะพริกเผายี่ห้อใดรสใดก็ได้เด้อเจ๊แบบใส่สองช้อนช้อนน้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้องปรุงตามใจชอบแซ่บอร่อยอร่อยเรียบร้อยแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาหอมหวยหวยพี่น้องมาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่นี้แซ่บนัวและเซเมนแตนนำกันเด้อพี่น้องค่ะผัดหอยทรายใส่ใบโหระพาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องมาค่ะ